สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ไปเดินที่ตลาดน้ำสี่ภาคด้วยนะคะ ตลาดบนเนื้อที่ ยี่สิบสาม ไร่แห่งนี้เนี่ย ณ เวลานี้มีแต่พ่อค้าแม่ขายกับฉันและนักท่องเที่ยวคนไทยไม่กี่คนจริงๆค่ะ ไม่ว่าจะเดินไปมุมไหนของตลาดเนี่ย โล่ง สบายนะคะ เงียบเหงา ไม่คึกคักเหมือนตอนที่มาครั้งแรกในปลายปีพศสองห้าห้าหนึ่งนะคะ ตอนนั้นเนี่ยเพิ่งเปิดใหม่ จำได้ว่าคนเยอะมากนะคะ เบียดกันไปเบียดกันมาจริงๆ เดินไปไหนนะก็มีแต่คนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนไทย คนจีน คนเกาหลี ฝรั่งแขก มารวมตัวกันที่นี่หมดนะคะ ลุงที่ขายน้ำเนี่ยบ่นให้ฟังว่า วันหนึ่งเนี่ยขายได้ไม่กี่ร้อยค่ะ พร้อมโชว์เงินในกระป๋องให้ดูนะคะ นักท่องเที่ยวจะเข้ามาเมื่อไหร่ก็ไม่รู้นะคะ แกบอกนะ จะรอดไหมเนี่ย ฟังแล้วใจหายจริงๆนะ สถานการณ์แบบนี้เนี่ย เจ้าโควิดก็ไม่ปราณีใครเลยนะคะ ทำให้ทุกอย่างบนโลกนี้เนี่ยหยุดชะงักหมด ทุกคนต้องช่วยกันจริงๆนะคะ ตามโครงการไทยช่วยไทยเพื่อประเทศไทยค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้เนี่ย เมื่อก่อนจะเป็นบึงป่ากกที่น้ำท่วมทุกปีค่ะ ถูกเนรมิตมาเป็นแหล่งท่องเที่ยวตลาดน้ำสี่ภาคของพัทยา เน้นเชิงวัฒนธรรมที่รวมศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี และสินค้าต่างๆทั้งสี่ภาค สี่ภาษา สี่ภูมิปัญญา สี่วัฒนธรรมของไทยมาไว้ตรงนี้นะคะ จะต่างจากตลาดน้ำทั่วไปเนี่ยที่เกิดจากชุมชนในพื้นที่ทำมาค้าขายกันนะคะ บรรยากาศภายในตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ย ก็จะมีกลิ่นไอแบบไทยๆให้ได้สัมผัสนะคะ เที่ยวเวลานี้เนี่ยก็ดีอย่างหนึ่งค่ะ คือได้เก็บภาพสวยๆ ถ่ายรูปได้เต็มที่ ไม่มีรูปคนติดมาเลยนะ คลิปนี้เนี่ยก็คอยเตือนให้เรารู้นะคะว่าโรคระบาดเนี่ยทำไรมนุษย์นะคะ ทำไรเศรษฐกิจบนโลกใบนี้ได้ โอเคจ้ะ เจอกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย
ได้ครับได้ครับนะฮะก็จะทำกิจกรรมในบนรถน้องยินดีเลยนะฮะเดี๋ยวเรานั่งกันไปสักไม่ถึงสิบกว่านาทีนะครับผม
อ๋อโอเคค่ะ
ชื่อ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 อ่าเดี๋ยวพี่กิมมาพี่แมวไปแล้วกัน <laughs> อ่ะจ้ะ